สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BANK ZOYER นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวการแกะเครื่อง Vivo Y20 นะครับ หน้าจอแตกมานะครับ Vivo Y20 นะครับ อันดับแรกนะครับ เราก็จิ้มถาดซิมไปก่อนนะครับ จิ้มถาดซิมออกนะครับ แล้วต่อไปก็ใช้ไดร์มาเป่านะครับ ขอบด้านข้างนะครับ มีกาวสองหน้าติดนะครับ เป่าไม่ต้องร้อนมากนะครับ เป่าร้อนพอประมาณนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวต่อไปก็นำแผ่นโลหะนะครับ นำร่องมาก่อนนะครับ ก็แผ่นพลาสติกนะครับเลาะๆนะครับ วันนี้เคยแกะซ่อมมาแล้วนะครับ ลำดับต่อไปนะครับ เราก็จะขันน็อตนี้ออกให้หมดนะครับ น็อต บริเวณนี้หมดออกให้หมดเลยนะครับ แล้วต่อไปก็นำไขควงมานะครับ ตัวนี้จะเป็นฝาครอบนะครับ แผ่นสแกนลายนิ้วมือนะครับ แผ่นสแกนลายมือจะติดตัว สวิตช์นี้นะครับปิดเปิดนี้มานะครับ นี่พ่วงนะครับ ตอนนี้เก็บไว้ให้ดีนะครับ อย่าทำหายนะครับ เวลาประกอบคืนก็ใส่ให้ครบนะครับ เดี๋ยวต่อไปก็นำเล็บนะครับเลาะนี่นะครับ ใครไม่มีเล็บก็แผ่นพลาสติกนะครับ ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ก็ขันออกด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาตัวครอบฝานี้ออกนะครับ ตัวนี้เก็บไว้ให้ดีนะครับ ตัวนี้จะเล็กกว่าเพื่อนนะครับ ตัวนี้จะสั้นกว่าเพื่อนนะครับ แล้วไปก็ฝาครอบนี้ออกนะครับ ครับตัวสแกนลายนิ้วมือนะครับ จะพ่วงกับสวิตช์ด้านนี้นะครับ แล้วต่อไปก็ถอดขั้วแบตเตอรี่ออกนะครับ แกะแบตเตอรี่ออกเลยนะครับ แล้วต่อไปก็ถอดนี่ออกเลยนะครับ แผ่จอนี่ออกเลยนะครับ แล้วต่อไปนะครับ เราก็ใช้ไดร์เป่านะครับหน้าจอนะครับ เอาพอมานะครับเอามือสัมผัสแต่ดูครับ ถ้าร้อนแล้วก็พอนะครับ ต่อไปก็เอาแผ่นโลหะนะครับเลาะนี่ครับ เลาะด้านข้างนี้ก่อนก็ได้นะครับ แผ่นพลาสติกนะครับเลาะตามเลยนะครับ ตัวนี้น่าจะเคยเปลี่ยนจอมานะครับ กาวเหนียวหน่อยนะครับ โดนน้ำมาด้วยนะครับ นี่ครับสภาพโดนน้ำ เปลี่ยนจอมาแล้วครับ โอเคนะครับต่อไปเราก็จะทำความสะอาดนี้นะครับเศษกาวเศษกระจกพวกนี้นะครับเอาให้หมดนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะข้ามขั้นตอนนี้ไปเลยครับเพื่อเป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราจะไปลองจอเลยนะครับ โอเคนะครับอันนี้ก็เป็นจอใหม่นะครับ เรามาลองจอกันเลยนะครับ อันดับแรกได้จอมาครับต้องลองก่อนนะครับ ลองแบบนี้เลยนะครับลองเทส ว่า เลื่อนตามนิ้วเราไหมนะครับ ลองประมาณสัก 20 นาทีหรือว่าครึ่งชั่วโมงก็ได้นะครับ อันดับแรกก่อนที่ จะลองจอครับเราต้องเช็ค ว่ามีรอยแตกไหมนะครับ ก่อนที่ติดกาวนะครับ ก่อนเราลองจอนะครับก็ใส่ขั้ว แพรนะครับแล้วก็ขั้วแบตเตอรี่นะครับ อันนี้เราก็ลองมาประมาณหนึ่งแล้วนะครับ แล้วก็ลองเสียบสายชาร์จด้วยนะครับ ชาร์จด้วยแล้วก็ลองนะครับ ว่าจอมีอาการรวนไหมนะครับ ถ้าไม่มีอาการรวนก็ติดกาว ได้เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ อันดับแรกครับปิดเครื่องก่อนนะครับ อันดับต่อไปนะครับถอดขั้วแบตเตอรี่นะครับ หลังจากที่เราลองจอเสร็จแล้วนะครับ ตัวนี้ไม่มีมาแล้ว แล้วต่อไปก็ แกะแผ่นสีฟ้านี่ออกครับเป็นกาวสองหน้าครับ พยายามดันนะครับดันแพร ให้สูงๆนะครับ ให้เหลือประมาณนี้ไว้สัก2 มิลนะครับ เพื่อเวลาติดกาวไม่ได้ทับแพรนะครับ แล้วก็รีดนะครับประมาณนี้นะครับ กาวสองหน้ารีดนี่นะครับ โอเคนะครับ แล้วต่อไปเราก็มาติดกาวแล้วครับอันนี้ก็ทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับ นี่เป็นคราบน้ำนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวเซ็นเซอร์นะครับเว้นไว้นิดนึงนะครับ อย่าทาทับนะครับ แล้วไปก็ ทากาวเลยนะครับ เว้นตัวกล้องนี้นิดนึงครับ เดี๋ยวเวลาจอหนีบไป ไปทับกาวนะครับ กาวอาจจะเลอะกล้องเลอะขอบกล้องได้นะครับ ไม่ต้องเว้นมากครับ เว้นนิดเดียวก็พอนะครับ โอเคนะครับ แล้วต่อไปแล้วก็นำจอใส่เข้าไปเลยนะครับ ยกนี้นิดหนึ่งนะครับ ตัวนี้ไม่ต้องติดนี่ก็ได้นะครับ แนะนำสกอตเทปมาติดดีกว่าครับ เพราะตัวนี้ต้องติดกับตัว body นะครับ ตัวแผ่น บอร์ดนะครับ
ยี่ห้ออย่างเจ้าที่เปลี่ยนหน้าจอ มันมี 47
นี่ครับเราก็ดันนี่ขึ้นไปนะครับ ไปแล้วก็ตัว เทปนี้ปะเลยนะครับ
เจ้า
แต่ต่อไปก็สอดลงไปเลยนะครับ
065020เราจะได้
สอดไปเลยนะครับ
0203เจ้า
พยายามประกบให้สนิทนะครับประกบให้แน่นนะครับ แล้วก็เช็ด คราบกาวให้นะครับ แล้วก็ใส่ซ็อกเก็ตจอลงไปนะครับ แล้วก็รีดนะครับ ไหลนะครับ ไหล นำแบตเตอรี่มาใส่เลยนะครับ ตัวแพรนี่ เด้งนะครับ เดี๋ยวต่อไปก็ใส่ขั้วแบตเตอรี่นะครับ
ซัมซุง A06 เอาไปแล้วไหมก่อน
ลำดับต่อไปก็ใช้ยางรัดนะครับ แล้วก็เปิดเครื่องนะครับ เช็คดูว่ามีแสงรอดไหมครับ มานี่นะครับ vivo รุ่นนี้สามารถใช้ได้กันหลายรุ่นครับ Vivo Y12s Vivo Y20s นะครับ Vivo Y20 นะครับ 20i แล้วก็ 20 2021 ครับ เดี๋ยวเราก็จะกรีดสกอตเทปนะครับ ตามมุมนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมขอตัวจบคลิปแค่นี้ก่อนครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์นะครับ กด Subscribe และกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ